วันนี้ที่อาคารศึกษาทั่วไปวิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะรองประธานกรรมการ และเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และประธานกรรมการอำนวยการ โขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นประธานในพิธีคำนับครูการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ตอนสัตยาพาลี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นการแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ก่อนเริ่มการแสดงตามธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบทอดกันมา มีนายไพฑูรย์เข้มแข็งศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นาฏศิลป์ไทยโขนละคร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นครูผู้ประกอบพิธีคำนับครู โดยมีคณะกรรมการผู้กำกับ ครูผู้เชี่ยวชาญ อาจารย์ผู้ฝึกซ้อม ศิลปิน นักแสดงโขน ทั้งระดับศิลปินชั้นครู และเยาวชน พร้อมด้วยผู้ปฏิบัติงานทุกส่วน เข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ราชเลขานุการในพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบทุนพระราชทาน มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่นักแสดงที่ได้รับการคัดเลือกจาก ห้า สาขา รวม สิบห้า ทุน ได้แก่สาขาละครพระ ละครนาง โขนพระ โขนยักษ์ และโขนลิง สำหรับการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เรื่องรามเกียรติ์ ตอนสัตยาพาลี จะจัดแสดงระหว่างวันที่ หก พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร เปิดจำหน่ายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม